สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ เสียงเป็นอะไรสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเดียก็อยากจะมาแชร์ outfit idea การแต่งตัวสไตล์สาวอเมริกานะคะเรื่องของเรื่องเลยก็คือช่วงนี้นะคะเทรนด์การแต่งตัวสไตล์แบบว่าสายฝอหรือว่าสายฝรั่งเนี่ยก็คือมาแรงมากๆและหลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยแสดงว่าวันนี้เดียต้องมาแนวเซ็กซี่มาแนวแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยแน่เลยเพื่อนๆดูหน้าเดียด้วยค่ะคือเซ็กซี่ไม่ขึ้นจริงๆ วันนี้นะคะเดย์ก็เลยอยากจะมาแชร์อีกหนึ่งไอเดียการแต่งตัวสไตล์สายฝอนะคะที่ไม่จำเป็นต้องโป๊ก็ฝอได้ค่ะแถมยังสามารถเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะไม่ว่าจะภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศค่ะทุกคนค่ะก็คือใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะเดย์ก็เลยทำการช้อปปิ้งตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยนะคะจากเว็บไซต์ SHEIN หรือว่าแอปพลิเคชัน SHEIN ซึ่งเดี๋ยวเดียจะแปะพิกัดแต่ละลุคเนี่ยนะคะไว้ที่ใต้ description ด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปคลิกลิงก์ได้เลยนะคะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะกดสั่งซื้อนะคะทุกคนเดียจะบอกว่าวันนี้เนี่ยทาง SHEIN ก็ได้ฝากเอาโค้ดส่วนลด 15% นะคะมาให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะซึ่งก่อนจะจ่ายตังค์นะคะทุกคนอย่าลืมเอาโค้ดส่วนลดบนคลิปของเดียเนี่ยนะคะเอาไปใช้ด้วยนะคะเพราะว่ามันได้ลดถึง 15% เลยนะงั้นก็ไม่รอช้าดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยดีกว่าจ้า มาเริ่มที่ลุคแรกกันก่อนเลยค่ะเดียได้ ref การแต่งตัวมาจากวัยรุ่นฝรั่งที่เขาชอบใส่ไปเรียนแบบ high school นะคะก็จะเป็นเสื้อแขนยาวคอปกกระโปรงพลีทแล้วก็รองเท้าผ้าใบค่ะเป็นลุคน่ารักน่ารักที่มีความสุภาพในสไตล์แบบ casual นะคะแล้วก็สามารถนำไปใส่ได้กับทุกๆโอกาสเลยตัวเสื้อนะคะทุกคนเขาจะเป็นเสื้อแขนยาวที่มีดีไซน์เป็นคอปกสีขาวติดมาเลยเนื้อผ้าเดียว่ากำลังดีเลยนะคะก็คือสามารถใส่กับอากาศเมืองไทยได้แบบสบายๆในราคา290 บาทค่ะส่วนกระโปรงพลีทนะคะเดียชอบมากเลยค่ะทุกคนคือเขาจะเป็นกระโปรงที่มีการอัดจีบแบบชัดเจนนะคะแถมด้านในยังมีซับให้เราถึง2ชั้นด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่เราเอาไปทำการ mix กับเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยมันก็ได้ลุคที่ดูน่ารักด้วยนะคะในราคา400 บาทส่วนรองเท้าคู่นี้นะคะทุกคนเดียบอกเลยว่ามันเสริมความ cute ให้กับลุคนี้มากๆคือเขาจะเป็นรองเท้าผ้าใบผูกเชือกนะคะที่มีประดับหัวใจดวงน้อย1ดวงแต่ถึงแม้รองเท้าคู่นี้จะมีหัวใจดวงน้อยแค่1ดวงนะคะแต่ว่าเดียมีให้เพื่อนๆล้านดวงเลยค่ะเขายังมีเสริมส้นถึง 3.5 เซนด้วยค่ะก็คือเอาใจสาวไซส์มินิแบบเรามากๆในราคา460 บาทจ้า
Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good.
มาต่อด้วยลุคที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะเป็นลุคสไตล์แบบว่านักเรียนนอกมีความเป็นลุคน่ารักแต่ก็ไม่ได้หวานจนเกินไปแล้วก็มีความเท่ๆ fierce ๆด้วยนะเดียก็เอาเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะมาจับคู่กับเสื้อกั๊กดำค่ะแล้วก็สวมด้วยรองเท้าบูทโดยตัวเชิ้ตที่เดียเลือกมาเนี่ยนะคะเขาจะเป็นเชิ้ตที่เราสามารถใส่เป็นเดรสได้นะคะในราคา420 บาทเป็นลุคสบายๆนะคะที่สามารถใส่ได้แบบ everyday look เลยส่วนกั๊กด้านนอกนะคะเขาจะเป็นกั๊กผ้าไหมพรมคอวีนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 290 บาทค่ะ เดียชอบมากเลยคือเขามีกิมมิคป้ายชื่อเล็กๆ แบบนี้ด้วยอะที่เสริมให้ตัวกั๊กตัวนี้มันดูไม่เรียบจนเกินไปด้วยค่ะ ส่วนรองเท้าบูทคู่ที่เดียจับมา match คู่นี้นะคะทุกคนเขาจะเป็นรองเท้าบูทหนังผูกเชือกหุ้มข้อสีดำเนาะแล้วก็มีซิปบริเวณด้านข้างแล้วก็มีการตกแต่งด้วยสายเข็มขัดด้วยนะคะในราคา 560 บาท แถมตัวส้นเนี่ยนะคะก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะคะทำให้เวลาที่เราสวมใส่เนี่ยมันก็จะได้ลุคที่มีความเท่ๆ fierce ๆแล้วก็เดินได้แบบสบายๆส่วนหมวกเบเล่ใบนี้นะคะทุกคนใบละ 90 บาทเท่านั้นค่ะคือเป็นเครื่องประดับอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่จะช่วยเสริมลูกเล่นในการแต่งตัวให้เราได้มากๆแถมตัววัสดุหมวกใบนี้คล้ายกับหนังอะค่ะก็จะได้ feel ที่เวลาสวมใส่มันก็จะได้ลุคที่ดูเท่ๆด้วยนะ มาต่อด้วยลุคที่ 3 กันต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นลุคสไตล์แบบว่าสาว fierce สาวที่มีความมั่นใจอะไรแบบนี้นะคะ โดยเดียเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อขอบแขนยาวเนาะมา match กับเอี๊ยมจัมสูทสีดำค่ะ แล้วก็รองเท้าบูทเสริมส้น ตัวเสื้อขอบแขนยาวนะคะ เขาจะเป็นเนื้อผ้าแบบ see-through ค่ะ ที่มีลายสีสันที่มีความแบบว่าวินเทจเนาะแล้วก็ลายสีสวยมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 120 บาท ที่เวลาเราใส่เนี่ยก็อาจจะต้องทำการหาซับมาใส่ด้านในเนาะอาจจะเลือกเป็นเกาะอกสีขาวหรือว่าสีครีมก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ซับมันดูไม่โดดเด่นจนเกินไปส่วนเอี๊ยมจัมสูทสีดำนะคะเขาจะเป็นกางเกงเอวสูงนะคะมีเชือกผูกที่ด้านบนและตรงปลายของกางเกงเนี่ยจะเป็นกางเกงขาบานหรือสไตล์ทรงขาม้านะคะพอเรามาทำการ match แล้วเนี่ยมันก็จะได้ลุคที่ดูมีความเป็นสาววินเทจในสไตล์ย้อนยุคเนาะใส่แล้วคือมีความเพรียวเรียวแล้วก็อำพรางสายตาได้ดีมากๆด้วยความที่ทรงของกางเกงเนี่ยนะคะเขาจะเป็นกางเกงที่พอดีตัวเนาะแล้วก็มีการทำส่วนวงส่วนเว้าที่เข้ากับหุ่นของเราแล้วก็เป็นสีดำด้วยค่ะยังเรียวไม่พอค่ะทุกคนค่ะเรามาเสริมความสูงด้วยรองเท้าบูทเสริมส้นที่ match คู่กันแล้วนี่ก็คือโอ้โหเดียนึกว่าเดียสูงอยู่ที่ 180เขาจะเป็นรองเท้าบูทผูกเชือกเสริมส้นนะคะซึ่งตรงสันของรองเท้าบูทคู่นี้ค่ะเขาจะเป็นสันที่มีความหนาเนาะทำให้เวลาที่เราใส่เดินนะคะก็รู้สึกว่าเดินไม่ลำบากเลยค่ะในราคาอยู่ที่810 บาทจ้า มาต่อด้วยลุคที่ 4 กันเลยค่ะทุกคนค่ะจะเป็นลุคสไตล์แบบว่า spring look อะไรแบบนี้ที่จะหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยก็ใส่ได้แน่นอนนะคะโดยเดียเลือก match กับเสื้อแขนกุดไหมพรมและกับกระโปรงอัดพีซสีน้ำตาลแล้วก็สวมด้วยรองเท้าผ้าใบค่ะซึ่งเสื้อกั๊กที่เดียเลือกมา match นะคะเดียบอกเลยว่ามันน่ารักมากค่ะเพื่อนๆในราคาอยู่ที่ 250 บาทเขาจะเป็นเสื้อกั๊กไหมพรมสไตล์ crop ที่มันไม่ได้สั้นจนเกินไปนะคะส่วนกระโปรงสั้นตัวนี้นะคะทุกคนหรือที่เขาชอบเรียกกันว่ากระโปรงเทนนิสเนี่ยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 300 บาทจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่ทรงสวยมากแล้วก็เนื้อผ้าไม่บางเลยและกระโปรงสไตล์นี้นะคะยังเสริมความละมุนและความน่ารักสดใสเวลาที่เราสวมใส่ด้วยนะมาต่อด้วยรองเท้าผ้าใบคู่นี้ที่เดียบอกเลยว่ามันน่ารักมากแล้วเดียแนะนำเพื่อนๆมากๆเลยค่ะในราคา 590 บาทคือเขานะคะจะเป็นทรงรองเท้าแบบ chunky sneaker นะคะที่กำลังฮิตมากในกลุ่มวัยรุ่นเมกาและก็สายเกาหลีค่ะด้วยดีไซน์ของตัวรองเท้าอะนะคะที่มันมีความเป็นพื้นหนาๆอวบๆหน่อยมันก็จะทำให้ลุคเวลาที่เราสวมใส่มันดูไม่ได้สปอร์ตจนเกินไปแต่ก็ยังมีความแฟชั่นผสมอยู่ด้วยและยังสามารถเอาไป mix and match กับเสื้อผ้าได้ง่ายด้วยจ้า
Lemon, apple or cherry.
Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a peace?
ลุคที่ 5 นะคะทุกคนเดียร์ขอเรียกลุคนี้ว่า all white look ละกัน ก็คือขาวกว่านี้ก็คือหิมะแล้วค่ะ <laughs> เป็นลุคสาย clean นะคะ ที่เดียเลือกมาจะเป็นเดรสสีขาวจับ mix กับรองเท้าบูทสีขาวนะคะ เพื่อเสริมความเรียบง่ายให้ดูมีความชิคแล้วก็เก๋ขึ้น แล้วก็สวมหมวกเบเล่นะคะ เพื่อเสริมความละมุนให้เหมือนเราอยู่เมืองนอกยังไงอย่างนั้น โดยตัวเดรสนะคะเขาจะเป็นเดรสทรงเชิ้ตคอปกปลายพีซนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 390 บาท แต่หากใครมองว่าเดรสตัวนี้มันดูเรียบจนเกินไปนะคะ วันนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีดผ้านะคะ เล่นมุกอะไรคะเนี่ย <laughs> ก็ถ้าใครมองว่าเดรสตัวนี้มันดูเรียบจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะหาเข็มขัดมาทำการคาดเอวเพื่อเพิ่มสีสันให้กับลุคนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนรองเท้าบูทที่เดียนำมา match ด้วยนะคะ เขาจะเป็นรองเท้าบูทหนัง PU เสริมส้นหุ้มข้อนะคะ แล้วก็มีการทำปลายแหลมนิดๆเพื่อเสริมความเพรียวเวลาที่เราสวมใส่ แล้วก็ทำให้ลุคนี้นะคะ มันดูมีความชิคแล้วก็ทันสมัยขึ้นนะคะ ราคาคู่ละ 570 บาทจ้ะ และไอเทมที่เสริมความเป็นสาวเมืองนอกให้กับเราอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นหมวกบาเล่ เอ้ย หมวกเบเล่นะคะ อันนั้นมันข้าวบาเล่นะ ซึ่งหมวกเบเล่ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อวัสดุแบบ PU นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 130 บาทจ้า
Baby, I crave your affection when I stepped in sweet confection. Honey, you're my sugar.
เรามาต่อกันด้วยลุคที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าสาว street นะคะ ที่มีความแซ่บแต่ก็ยังได้ mood and tone ที่มีความเท่นะคะ โดยเดียนะคะเลือกทำการ match กับเสื้อสายเดี่ยวสีดำนะคะ พร้อมกับกระโปรงหนังผ่าข้างนะคะ แล้วก็คลุมด้วยเสื้อเชิ้ตเท่ๆแบบลายสก๊อต แล้วก็สะพายกระเป๋า crossbody สีดำค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เสื้อสายเดี่ยวตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ เขาก็จะมีลูกเล่นที่เป็นแบบว่าเส้นสายคาดสีดำอีกหนึ่งเส้นด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยเป็นผ้ายืดในราคา 99 บาท ส่วนกระโปรงหนังที่เดียเลือกมา match ในลุคนี้นะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ 200 บาท จะบอกว่ากระโปรงหนังเนี่ยนะคะ เป็นกระโปรงที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับลุคนี้มากๆ หากเรามาทำการ mix กับเสื้อยืดเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนลุคธรรมดาให้ดูมีความ cool ขึ้นทันทีค่ะ ต่อด้วยเสื้อเชิ้ตลายสกอตตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นเสื้อเชิ้ตทรง oversize นะคะ ที่เราสามารถนำมาใส่เป็นแบบเชิ้ตติดกระดุมก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำการ match เป็นเสื้อคลุมก็ได้ค่ะ ในราคาอยู่ที่ 330 บาท และชิ้นสุดท้ายของลุคนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างสีดำลายหนังนะคะ ที่ดีไซน์ก็คือเรียบหรูแล้วก็สามารถสะพายได้ในทุกๆโอกาส ใบนี้บอกเลยว่าราคาก็คือปังไม่ไหวนะคะ ในราคาอยู่ที่ 100 บาทเท่านั้นเองจ้า เราเดินทางมาถึงลุคที่ 7 กันแล้วค่ะทุกคนเรามาดูเป็นลุคสไตล์แบบว่าสาว sport girl กันบ้างดีกว่าสำหรับลุคนี้นะคะ เดียว่ามันเป็นลุคที่ดูมีความเป็นสาวเท่สไตล์แบบว่าสายฝอแบบกินขาดเลย โดยเดียนะคะเลือกนำเอาเสื้อสเวตเตอร์แบบ crop นะคะ มาใส่คู่กับกางเกงวอร์มปลายจัมแล้วก็สวมด้วยหมวกแก๊ปแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีขาวค่ะ ตัวเสื้อสเวตเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีพิมพ์ลายคำว่า Los Angeles ที่กลางเสื้อด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 290 บาท ก็คือเหมาะมากกับสายเมกาที่แท้ true นะคะ โดยตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาจะมีความหนานะคะ ก็สามารถใส่กันเย็นในห้องแอร์ได้นะคะ ส่วนตัวกางเกงวอร์มตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 410 บาทค่ะ เป็นกางเกงวอร์มปลายจัมแฟชั่นนะคะ ที่มีพิมพ์ลายแถบข้างว่าแคลิฟอร์เนียด้วย ที่เดียวว่าดีไซน์เขาดูทันสมัยมากเลยนะคะ ตัวเนื้อผ้าอาจจะมีความหนานิดนึงแต่ใส่แล้วเนี่ยเท่สุดๆเลย และหมวกแก๊ปที่เดียมาสวมด้วยในลุคนี้นะคะ ทุกคนใบละ 90 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีพิมพ์ลายเหมือนกับตัวเสื้อสเวตเตอร์เลยนะ และรองเท้าผ้าใบที่เดียมาทำการ match กับลุคนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นทรงแบบ chunky sneaker อีกหนึ่งคู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เดียอยากจะกรี๊ดมากเลยค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่เดียทำการแกะกล่องออกมา เพราะว่ามันน่ารักแล้วก็เท่สุดๆ แถมมีเสริมส้นที่บริเวณด้านล่างด้วย ก็น่าจะถูกใจสาวไซส์มินิแน่นอนในราคา 620 บาทจ้า
I mean, it's kinda common sense. But nobody's catching feelings. Nobody's leaving thinking. Are we gonna talk about what it meant?
เราเดินทางมาถึงลุคสุดท้ายกันแล้วค่ะทุกคนสำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นสาว street ที่ซ่อนความแซ่บนะคะ ด้วยเดรสสายเดี่ยวรัดรูปนะคะ ผสมกับความเท่ให้ดูเป็นสาวลุยๆ ด้วยเสื้อเชิ้ตแบบขอบลายสกอตแขนยาวแล้วก็หมวกแก๊ปค่ะ โดยเดรสกับเชิ้ตนะคะเขาจะมาคู่กันเลยในราคาชุดละ 500 บาท เนื้อผ้าคือโอเคทั้ง 2 ชิ้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ในอากาศเมืองไทยได้แบบสบายๆ และไอเทมที่เพิ่มความ street ให้กับลุคนี้นะคะ ก็จะมีหมวกแก๊ปเนาะสำหรับใบนี้นะคะ ใบละ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นหมวกแก๊ปที่เดียวว่าลายและสีเนี่ยก็คือลงตัวและสามารถ match กับชุดอื่นๆได้ง่ายด้วย ส่วนรองเท้าของลุคนี้นะคะ ทุกคนเดียจะบอกว่ามันเป็นหัวใจในการแต่งตัวเหมือนกันนะ หากเรานะคะนำมา match กับรองเท้าผ้าใบเนี่ยมันก็จะได้ลุคที่มีความเป็นสาวเกาหลีที่มีความลุยๆ มีความ street street เนาะ ถ้าเรานะคะนำมา match กับรองเท้าบูทเนี่ยมันก็จะดูเป็นสาวอเมริกามากขึ้น มีความ fierce แล้วก็เท่ขึ้นด้วยค่ะ
We can just call it what it is. Da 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 da.
เป็นอันจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับ 8 ลุคที่เดียมาแชร์ให้ดูในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่า ก็ถ้าใครนะคะกำลังจะมองหาเสื้อผ้าสวยๆรองเท้าน่ารักกระเป๋าปังๆ เครื่องประดับเลิศๆเนี่ยก็สามารถไปช้อปปิ้งต่อที่เว็บไซต์ SHEIN ได้เลยนะคะ และก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าก่อนที่เพื่อนๆจะทำการจ่ายตังค์เนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมนำโค้ดส่วนลดของเดียไปใช้ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันได้ลดถึง 15% เลยนะคะ เสียงเป็นอะไร เอาเป็นว่านะคะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดียไปก่อนนะคะ ยังไงก่อนจากกันไป เดียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะงั้นคลิปนี้เดียไปแล้วนะคะทุกคนเงี้ยว <laughs> บอกแล้วว่าเซ็กซี่ไม่ขึ้นจริงๆ